ทำไมมีความรักแล้วจะต้องเป็นทุกข์ ไม่เป็นทุกข์ธรรมดา มันเป็นทุกข์มากเลย เหตุมันเป็นเพราะอะไร ทำไมมีความรักควรจะมีความสุข ทำไมเป็นความทุกข์ เวลาที่เราจะคบใครสักคนนั้น ทำไมมันจึงเป็นทุกข์ไปได้ แทนที่มันจะมีความสุขกับการใช้ชีวิต หรือกับการมีคู่ชีวิต ในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เรารักร้อยมันก็จะทุกข์ร้อย เรารักสิบมันก็จะทุกข์สิบ เรารักหนึ่งมันก็จะทุกข์หนึ่ง คือเรามีรักเท่าไหร่ เราก็จะทุกข์เท่านั้น เหตุที่เราต้องเป็นทุกข์เพราะความรัก เพราะว่าไปยึดกับสิ่งที่มันเสื่อมสลาย มันแตกสลาย หรือมันเปลี่ยนแปลงได้ การที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายอีกก็คือ เราได้ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อันนี้มันเป็นกรรมเก่าที่เราเข้ามายึด ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันเป็นสิ่งที่แตกสลายได้ เพราะเราจะต้องแก่ จะต้องเจ็บป่วย และจะต้องตายไปเราก็มีความเสื่อมอยู่แล้ว แต่ณปัจจุบันเราก็แสวงหาสิ่งที่เสื่อมเหมือนกับเรา และการที่เราไปยึดไปอยากได้ เมื่อสิ่งนั้นมันเสื่อมสลาย มันแก่ไป มันเจ็บป่วย มันตายไป เราก็เลยเป็นทุกข์ เรามายึดกายนี้แล้ว ก็ยังไปยึดกายของคนอื่นด้วย มันแตกสลายมันเสื่อมเช่นกัน และนอกจากกายแล้วมันก็ยังมีใจด้วย วันหนึ่งนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไปนึกคิดอยู่กับอดีต มากกว่าอยู่กับปัจจุบัน มากกว่าอยู่กับอนาคต ฉะนั้นใจคนอื่นก็เช่นเดียวกัน ใจเราก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ใจเขาก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา บางทีเราก็คิดดี บางทีเราก็คิดชั่ว หรือเขาเองบางทีก็คิดดี บางทีก็คิดชั่ว เช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้พิจารณาอย่างแยบคาย ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีการเปลี่ยนแปลง ใจหรือจิตของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็ไปสุข เดี๋ยวก็ไปทุกข์ เดี๋ยวก็เฉยๆ วนเวียนอยู่แบบนี้ตลอด ของคนอื่นก็เช่นกัน ฉะนั้นเวลาที่เราไปรักใครนั้น การที่จะให้ใจของเขานั้นอยู่กับเรา รักเราไม่เปลี่ยนแปลง เราก็ยังควบคุมจิตหรือใจของเราเนี้ยก็ยังควบคุมไม่ได้ และเขาก็เป็นเช่นเดียวกัน ซึ่งจะทำให้จิตนิ่งหรือจิตตั้งมั่นอยู่ได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่ฝึกสมาธิทำจิตอยู่กับอารมณ์เดียว ฝึกเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่หรือฝึกอานาปานสติอยู่กับลมหายใจ แบบนี้จะทำให้จิตตั้งมั่นได้นานแต่สำหรับเราผู้เป็นปุถุชนที่ยังต้องการกามคุณห้าอยู่ตลอดเวลา อยากได้รูป อยากได้เสียง อยากได้กลิ่น อยากลิ้มรส อยากสัมผัส สิ่งที่น่ารัก น่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ เสพสิ่งนี้เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งนี้ตลอดเวลา ยากที่จะทำให้จิตนั้นตั้งมั่นได้ เพราะการเพลิดเพลินอยู่กับกามคุณห้านี้ มันคือการหลงอยู่ในกาม มันคือความทุกข์ฉะนั้นการที่เราต้องการให้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสน่ารักน่าใคร่น่าพอใจนี้อยู่กับเราได้ตลอด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราไม่เห็นโทษของมัน เราหวังแต่รสอร่อย เพลิดเพลินอยู่กับรสอร่อยของมัน เราเลยไม่เห็นโทษจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เสื่อมได้ มันเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นหลายๆท่านเมื่อมีความรักมีความพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เมื่อสิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เราก็เกิดความไม่พอใจ เกิดความทุกข์ใจ คนรักไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เขาพูดไม่ดี เขาทำไม่ดี ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เราก็จะเกิดความทุกข์ เกิดโทสะ เกิดความโกรธ หนักๆเข้าก็จะเกิดการพยาบาท เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่คือเหตุว่าทำไมเวลาที่เรามีความรักจึงต้องมีความทุกข์ เพราะการที่เราไปหลงยึดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เราไม่เห็นโทษของมัน เราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราต้องการแต่ให้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่น่าพอใจสำหรับเราไม่เห็นโทษของมัน เราก็ทุกข์ใจแบบนี้เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป เขานอกใจเรา เขาพูดโกหกเรา เขาด่าเรา พูดไม่ดีกับเรา เมื่อไม่ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ มันก็เลยเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดา เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา เรามีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา เราก็ยังแสวงหาสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าเศร้าหมองเหมือนกับเรา เราอยากครอบครองสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตาย หรือเศร้าโศกเศร้าหมองเหมือนกับเราเมื่อสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เลยเกิดความทุกข์ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นรักแล้วก็มีทุกข์มาก เพราะเราไม่เห็นโทษว่าสิ่งสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ ฉะนั้นต้องพินิจพิจารณาให้ละเอียด อย่าหลงอยู่แต่ในรสอร่อย จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มองให้เห็นโทษด้วยว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี้ มันมีความเสื่อมได้เป็นธรรมดา พิจารณาอย่างแยบคายแบบนี้ เราเองก็จะไม่เป็นทุกข์จากการรัก ก็จะเข้าใจเมื่อมีรักก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการแตกสลายไปเมื่อมันเกิดขึ้นเราเองก็จะไม่โศกเศร้าเสียใจหรือเศร้าหมองจนเกินเหตุ และวิธีดับความรักได้ดีที่สุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้มันทำภาวนาเจริญอานาปานสติทำสมาธิเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่จะช่วยทำให้ดับในเรื่องของความรักได้ เราเองจะไม่ทุกข์เพราะความรักนี่คือที่ที่สำหรับคนที่ทุกข์ในเรื่องของความรัก มันทำสมาธิให้มาก มันฝึกอยู่กับลมหายใจ